มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณอยู่กับนุ้ยนาชุติพันธ์สุรนาเชียนันท์ค่ะ ตอนเราเข้าสู่รายการ INSUR Pod ค่ะ Podcast สำหรับตัวแทนประกันชีวิตที่อยากจะเติบโตอย่างมืออาชีพ น้อยหนาคนนี้จะอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ <laughs> เป็นพี่ได้ไหมอ่ะ เป็นน้องก็ได้นะ จะเป็นเธอจะเป็นฉันจะเป็นอะไรก็ได้ ขอนายอยู่ตรงนี้แค่ข้างคุณนะคะ กับ INSUR Pod ของนาที่จะพาคุณนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เทคนิควิธีการวิธีคิดแล้วก็แนวทางในการทำงานให้ประสบความสำเร็จในยุคใหม่แบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้เป็นยุคนะคะที่ใครๆก็พูดถึงโลกออนไลน์ค่ะ แต่คำว่าออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่พื้นที่ขายของหรือว่าเอาไว้โพสต์ไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้พี่หนาจะมาชวนคุยเรื่องโลกออนไลน์ทำให้เราใกล้กันมากขึ้นค่ะ ใกล้ยังไงแล้วเกี่ยวอะไรกับงานประกันชีวิตอย่างเรา เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะเราต้องนัดเจอกับคุณลูกค้าค่ะ จะเดินทางบางทีก็กว่าจะได้พูดคุยกันใช้เวลาหลายวันนะคะ แต่เดี๋ยวนี้แค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ เราสามารถทักหากันได้ทันที ส่งข้อความหากันได้ทันที สามารถโทรวิดีโอคอลเห็นหน้าเห็นตากันได้ทันที ลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหน วันนี้ค่ะ อยู่แค่ปลายนิ้วสัมผัสแล้วนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด แต่มีความสนใจแบบประกันสะสมทรัพย์ เราก็สามารถจัดประชุมแบบผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชัน Zoom หรือ Line หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เยอะแยะมากมาย สามารถส่งเอกสารผ่านช่องทางต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆได้ อธิบายแบบแผนประกันแบบผ่านคลิปเสียง ไม่ต้องพิมพ์ค่ะ กดพูดเอานะคะ อันนี้มันเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ ดีไหม ง่ายไหม ง่ายมาก นี่แหละค่ะ คือคำว่าทำให้เราใกล้กันมากขึ้น เพราะว่าความสัมพันธ์ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างแค่ตอนที่เราเห็นหน้า แต่การสร้างด้วยความใส่ใจ ความสม่ำเสมอ ความจริงใจ แม้ผ่านหน้าจอ ผ่านโซเชียลมีเดีย ในทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตในทุกวันนี้ค่ะ ต้องไม่ใช่แค่พูดเก่งอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องสื่อสารเก่งบนโลกออนไลน์ด้วย อันนี้เห็นด้วย แล้วก็เห็นอย่างแบบชัดเจนจริงๆเลย เทคนิคง่ายๆที่พี่นาอยากจะขออนุญาตนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจงโปรดค่ะ โปรดเถอะนะ จงมีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียช่องทางไหนที่คุณถนัดนะคะ จะเป็นตอตอ จะเป็นบ้านฟ้าบ้านเขียว บ้านดำบ้านน้ำเงิน บ้านส้ม บ้านแดง บ้านเหลือง <laughs> ทุกที่คุณสามารถมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ ถ้าทำได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม ยิ่งดีไปใหญ่กดไลค์ให้เลยนะคะ อย่างที่2ค่ะ แชร์เรื่องราวที่เป็นประโยชน์แน่นอนถ้าเราแบบว่าเน้นขายอย่างเดียว คนฟังคนมารับรู้ข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราพูดเลย เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรให้เขาได้เลย เช่น ความรู้เรื่องของแบบประกัน ความรู้การวางแผนทางการเงิน หรือประโยชน์อะไรก็ช่างที่ในส่วนงานของเราที่จะไปเอื้อประโยชน์ และแก้โจทย์ตอบปัญหาชีวิตให้กับเขาได้ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ แชร์เรื่องราวที่มีประโยชน์ให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่ทำได้ แน่นอนค่ะ ความเจริญเติบโตบนโลกออนไลน์ก็จะเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน อย่างที่3 อันนี้ต้องไวค่ะ ตอบแชทไว สื่อสารด้วยความใส่ใจนะคะตอบแชทให้ไว ข้อนี้โอ้อันนี้ยากอยู่นิดนึงนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะใครที่มีทั้งงานประจำ มีแบบว่างานเยอะๆ ต้องพบเจอลูกค้าเยอะ หรือว่ามีสิ่งอื่น บางครั้งการที่จะอยู่กับโทรศัพท์มือถือ แล้วตอบแชทตอบข้อความ ท่องโลกโซเชียลบนโลกออนไลน์ก็อาจจะ เวลาไม่เพียงพอมากนัก นี้ก็ต้องแบ่งปันจัดสรรเวลานะคะ แล้วก็อาจจะต้องตั้งเป็น robot ไว้สักหน่อย <laughs> ให้ AI ช่วยตอบให้อะไรแบบนี้เป็นต้น วางระบบไว้นะคะ และแน่นอนข้อสุดท้ายเรื่องของการใช้ระบบมีส่วนช่วยเป็นอย่างมาก ในการทำให้ความเก่งกาจมีความสามารถบนโลกออนไลน์ของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็พัฒนาใช้ระบบให้เป็นค่ะอย่างเช่นบนโลกบ้านสีดำตรงนี้นะคะ ก็จะมีระบบหลังบ้านหลายอย่างเลย ไม่ต้องมานั่งทำคลิปให้เสียเวลา เรานั่งพูดคุยนั่งไลฟ์ให้ความรู้อยู่ที่หน้าช่องของเราเนี่ยกำลังคุยเรื่องแบบนี้แบบนี้ก็สามารถคัดช็อตออกมาได้ เอามาโพสต์ที่หน้าช่อง TikTok ของเราได้ดีไหมคะ ดีมากเห็นไหมถ้าเราใช้ระบบให้เป็นพัฒนาตามโลกให้เร็วให้ทันนะก็เชื่อค่ะว่ามันจะออกมาได้ดีมากๆ และเราก็จะเติบโตอยู่ใกล้กับลูกค้าได้มากขึ้นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ โลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือนะคะ แต่คือพื้นที่สร้างสายใยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับคนที่เรากำลังอยากจะพูดคุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของลูกค้าในสายของประกัน เพื่อนๆที่มองเห็นเราอยากจะมีโอกาสเข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตเหมือนเรา ก็สามารถอยู่ใกล้กันได้ เป็นการสร้างสายใยสัมพันธ์ที่ดีได้ เราสามารถส่งข้อความทักทายหากัน ถามไถ่นะคะ เตือนนัดชำระเบี้ยได้ด้วยนะ ปิ้งปอง ขออนุญาตนะคะ อีกประมาณวันนี้นะคะ รอบบินมาแล้วนะคะ กรุณาชำระเบี้ยประกันด้วย <laughs> สิ่งเล็กๆแบบนี้เป็นยังไงทานข้าวหรือยัง วันนี้พี่สุขภาพแข็งแรงไหม วันนี้เป็นวันเกิดของลูกค้าก็ Happy Birthday ไป ก็จะทำให้ความใกล้ชิดความใกล้กันเนี่ยเกิดขึ้น การดูแลใส่ใจลูกค้ารู้สึกแล้วก็สัมผัสได้นะคะ ในวันที่ใครๆก็เข้าถึงง่ายแบบนี้ สิ่งที่ทำให้เราต่างจากคนอื่นก็คือความสัมพันธ์ที่จริงใจจำไว้นะคะ เทคโนโลยีทำให้เราติดต่อกันได้ แต่ใจทำให้เราใกล้กันมากขึ้น โอ้ ฟังดูแล้วหวานมากจริงนะ มันคือความห่วงใยความใส่ใจเราสัมผัสได้ค่ะ ไม่ว่าจากการเห็นหน้าเห็นตาการดูคลิปนะคะ การดูจากไลฟ์สด มันสัมผัสได้จริงๆว่านั่นคือความห่วงใยความใส่ใจ ความแน่วแน่ตั้งใจจากคนคนหนึ่งส่งผ่านอีกคนคนหนึ่งนะคะ พันธมิตรมิตรภาพที่ดีผ่านโลกโซเชียลนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ ในสคริปต์เนี่ยบอกเลยว่า อยากจะให้พี่หนาปิดแบบนุ่มๆค่ะขอแบบหวานๆได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะก่อนจากกันวันนี้พี่หนาอยากจะชวนให้ทุกคนค่ะกลับไปทบทวนว่าเราได้ใช้โลกออนไลน์เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วหรือยังคะในมุมของตัวแทนประกันชีวิตเราดูแลลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดียแล้วหรือยังคะถ้ายังดูซิว่าเราจะแบ่งปันความสุขให้กับลูกค้าของเราได้ยังไงบ้างหากคุณกำลังมองหาแบบประกันที่เข้าใจส่งต่อผ่านออนไลน์ได้แบบสบายๆประกันสะสมทรัพย์คือหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจมากนะคะคุ้มครองได้ออมเงินก็ง่ายพูดคุยกันผ่านไลน์ก็ได้ผ่านช่อง <laughs> พูดคุยกันผ่านออนไลน์ก็ได้ไม่ต้องรอพบเจอกันค่ะและสำหรับ InsurPod ใน EP นี้หากคุณฟังแล้วชอบฟังแล้วโดนใจคุณสามารถพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมมาอยากจะให้หนาเล่าอะไรให้ฟังอยากจะให้หนาคุยเรื่องไหนให้ได้ทราบพิมพ์มาได้เลยนะคะและดีใจมากๆที่เรามาเป็นเพื่อนกันบนโลกออนไลน์ในวันนี้ค่ะหมดเวลาของหนาแล้วค่ะชุติพันธ์สุรนาถเชียนันท์ InsurPod Podcast สายประกันและการพัฒนาชีวิตวันละนิดวันละหน่อยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยใส่ใจดูแลกันเพื่อความสุขที่ยั่งยืนกรุงเทพประกันชีวิตสเปซทาแซนด์วิชหนานะปาดทาขนมปังอร่อยทุกคำกัดใส่ใจสุขภาพสนใจอาชีพเสริมขายแซนด์วิชเรียนรู้ได้ฟรีที่ช่องเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่าทุกแพลตฟอร์มสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่าละเลยให้เราดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้คุณสดใสในทุกวันกับ Health Pod